สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับข้อยอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องสาวสาละวัน มื้อนี้สิมาต้มยำปลาเนาะ นี่ข้างหม้อไว้ร้อนคัก โพูน ผดบัวๆ เฮาก็สิเอาลงเนาะ มีหอมหัวใหญ่แล้วก็ มักเลนใบบักขามอ่อน ข่าตะไคร้ใบบักกูดเนาะ ใส่ลงไปเลย ตอนน้ำผดคักๆนี่ นี่ อ่า แต่แซ่บบ่ทุกคน เดี๋ยวเราก็สิมาปรุงเนาะ นี่เนาะ เครื่องปรุงอันแรกก็คือเกลือเนาะ ใส่ไปหน่อยหนึ่ง อันนี้ แป้งนัวเนาะหรือผงชูรส ใส่ปริมาณเท่ากันเนาะ อันนี้รสดี อันนี้น้ำตาลเนาะ ใส่เท่าๆกัน ใส่ละอย่างละหน่อย แล้วก็น้ำปลาแดกน้อยนึงเนาะ เท่ากันนั่นแหละ ใส่ลงไปเลยแล้วก็คนมันเข้ากันเนาะ เดี๋ยวเราก็สิเอาปลาขอลงเลยเพราะว่ามันผดแล้ว ใส่ข่าตะไคร้หลายๆหน่อยนึงเนาะเพราะดับกลิ่นคาวได้ดี นี่ เห็นน้ำก็แซ่บแล้ว <laughs> ต่อไปเราก็สิเอา ปลาขอลงเนาะ แป๊บหนึ่ง อ่าผดแห้งขนาดน้ำ <laughs> นี่เนาะปลาขอของเราปลา ตัวบักใหญ่เด้อ ซื้อร้อยห้าบาทพุ่นเด้อ แพงเนาะปลาขอบ่คือปลานิลตั้งใจสิเอาปลานิลมาต้มยำแหละแต่ว่าบ่มีเนาะ มีตัวมันใหญ่โพดก็เลย ย้านกินบ่เบิด <laughs> ก็เลยเอาปลาขอแทน แต่ปลาขอมันก็ใหญ่เนาะ แล้วก็แพงนำ นี่ อันนี้ต้มยำมันถ้าผู้ใดบ่มักอันใส่ปลาแดกก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะแต่ข้อยสูตรข้อยต้องใส่เนาะแซ่บ ต้มยำไทยแต่แกมลาวนำ <laughs> หนึ่งกินข้าวเหนียวเด้อบ่ได้กินข้าวเจ้า ใส่ลงไปเลยแล้วก็ บ่ต้องคนเนาะเดี๋ยวคนมันสิคาว ปิดปิดฝาไว้เลย ระหว่างรอหม้อมันผดอีกรอบหนึ่งก็เราสิไปลอกกระเทียมเนาะ ลอกต้นหอมมาใส่หั้นนะบ่ได้ซื้อมา เราต้องไปลอกของเราเอง ไปเลย ขึ้นมาฮอดแล้วเนาะ เราก็ลอกเอาใบลุ่มนี่แหละ ที่จริงบ่ได้ลอกเหิงแหละมันเลยแบบยาวหลาย ใบลุ่มหลายแหละ จนมันเละ แบบเราบ่ได้ลอกเคิงหั้นนะ ใบหลุมก็เริ่มเหลืองเนาะ ก็เลาะกินเป็นประจำมันก็บ่เหลือง นี่มันเริ่มเละลง เพราะว่าเราบ่ได้ลอกเคิง นี่ นี่แหละ เราปลูกเองก็ต้องประหยัดแบบนี้สิแหละ เราบ่ได้ซื้อเลยผักหอม แบบใส่นิดๆหน่อยๆ ลอกเอาของตัวเองก็แล้วเนาะ ประหยัดเงินตั้งสิบบาทเนี่ย มัดสิบบาทมีสามต้นอยู่เด้อผักหอมเดี๋ยวสิบอกให้ แพงขนาดอันน่ะ เมื่อวานนี้ซื้อขึ้นช่ายมาใส่ยำมันไข่ดาวเนาะ สามกรัมเศร้าห้าบาท อื้อกำน้อยๆหนึ่ง แพงขนาดกันเลยนี่ เอามาปลูก <laughs> นี่แหละเบิดเท่าที่เห็นเนี่ยต้นที่ซื้อเมื่อวานนี่ เบิดนี่แหละ เศร้าห้าบาท ก็เลยเอาต้นตอมันมามาเสียบเพื่อมันเป็นเนาะนี่เด้ปรุงยอดใหม่ เพื่อบ่ต้องซื้อ มันแพงแฮงยามนี่ คันหนาวๆอากาศหนาวๆเย็นๆเดือนหน้านี่ ผักอาจสิบ่แพงนะเพราะว่าเขาปลูกหลาย แต่ช่วงนี้มันอากาศยังร้อนแล้วก็น้ำท่วมแหน่ ผักก็อาจสิแพงเนาะ บ่รู้ว่าทางอื่นสิแพงหรือบ่แต่ทางข้อยแพงแพง ปล่อยมันนั่นแหละเดี๋ยวก็ลงไป แล้วก็สิลองเอา ก็เด็ดเอาใบกะเพรานำเนาะ แก่แล้วใบกะเพราก็ได้ มันเป็นใบกะเพราสางปลิวมาแต่ไสก็บ่รู้เนาะ ปรุงเอง เดี๋ยวลอก เดี๋ยวลงไปแล้วเนาะ น้ำเดือดแห้งแล้วมั้งปานนี้ โอเค งามบ่ทุกคน ป๊าดหม้อข้อยฟดแห้งอันนี้ทุกคนโอ้ น้ำปุดๆๆถ้าเราซิมเบิ่งอันยังบ่ส้มเราก็เติมน้ำหมักมะนาวได้เนาะถ้ามันส้มแล้วก็บ่ต้องเติม นี่เราสิเอาลงใบกะเพรากับผักขะแยงเนาะ แซ่บสูตรข้อยนี่ลองเฮ็ดดูโลดแซ่บคัก ตอนแรกหาข้อยลองเฮ็ดครั้งแรกนะใบกะเพรากับผักขะแยงข้อยย้านมันตีกันเนาะ แต่ข้อยลองใส่แล้วแซ่บแรงก็เลยใส่เป็นประจำเนาะ นี่ต้มยำได้ขาดผักขะแยงบ่ได้กับใบกะเพรา ดับกลิ่นได้ดีแล้วก็หอม ใส่ลงไปหมักพริกนำเด้อ ขั้นตอนตอนใส่ ลืมบอกไปนี่มันเป็นหมักพริกขี้หนูเนาะ ใส่ต้มยำสิได้แซ่บ หอม พริกอื่นก็ใส่ได้แต่ว่ามันมันบ่หอมมันมันบ่เข้มข้นเท่าหมักพริก ขี้หนู ขี้หนูสวน เราก็บ่ต้องคนหลายเนาะคนแรงเพราะว่าปลามันเปื่อยแล้ว ต้นหอมที่เราเก็บมาใส่ขั้นตอนสุดท้ายเนาะตอนปรุงหม้อ อะไร ลงมาได้ไหม เราก็สิมาชิมรสชาติเบิ่งเนาะว่าพอดีหรือยังเนาะ ถ้าบ่พอดีก็ปรุงเพิ่มได้ อืม หอมผักกะแยง พอดีแล้วเนาะแซ่บแล้ว เข้มข้น แต่ว่ายังบ่ส้มปานใดเดี๋ยวไปแล้วสิบีบบักนาวใส่จักหน่อยเนาะ ปรุงแล้วจั่งบีบใส่ก็ได้ นี่ว้าว แซ่บแซ่บ ปรุงเลยปรุงเลย อืม นี่เราปรุงเรียบร้อยเนาะ กลิ่นหอมเตะดัง <laughs> เราใส่บักนาวเพิ่มหน่วยหนึ่งเนาะ หน่วยนิดหน่อย ถ้าหน่วยใหญ่ก็ใส่ครึ่งหนึ่งก็พอเนาะมันส้มโพดก็บ่ได้แซ่บเลยต้อง ใส่ แต่นี้มันยังบ่ส้มปานใดก็เลยใส่ หอมผักกะแยงกับผักอันนะ เราก็สิใส่ต้นหอมที่เราเก็บมาแล้วก็ ใบหอมเปรย์เนาะ ใส่ขั้นตอนสุดท้ายที่เราปิด เราปรุงหม้อ ต้มปลามันแซ่บขนาด ต้มยำปลาค้อ เรียบร้อยเนาะ เราก็สิไปอาบน้ำก่อนเนาะจะสิมากินข้าว <laughs> ของยังบ่ได้อาบน้ำซ้ำเฮ็ดกินไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสวยสิบ่ทัน เดี๋ยวขึ้นมาตามน้ำสิตักให้เบิ่งแล้วก็สิไปกินข้าวนำกันเนาะทุกคน นี่ไปแล้วไปอาบน้ำก่อน <laughs> นี่ โอ้ เราก็สิตักต้มยำปลาไปกินข้าวนำกันเนาะทุกคน เน้นๆ พอเนาะ นี่ นี่กับข้าวเช้า เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันเนาะทุกคน ไปแล้วสบายดี